ค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่เรื่องของ การเรียงสับเปลี่ยนนะคะ ในลักษณะเชิงเส้นนะคะคำว่าเชิงเส้นในที่นี้ก็คือเรียงในแนวเส้นตรง นะคะ เรียงของในแนวเส้นตรง โดยที่ของเหล่านั้นนะคะ เป็นของที่มีความแตกต่างกันทั้งหมดทุกชิ้น เนาะคือไม่เหมือนกันเลย นะคะ สมมุติว่ามีของอยู่ n ชิ้น นะคะ จะเรียงทั้งหมด จะเอามาเรียงในแนวเส้นตรงทั้งหมด เรียงได้กี่วิธี นะคะ ก็จะได้ว่า n ชิ้นเนี่ย มาวางก็ต้องวางทั้งหมด n ตำแหน่งถูกไหมคะ เนาะเหมือน 5 ชิ้นน่ะก็วาง 5 ตำแหน่ง นะคะอ่ะสมมุติ 5 ชิ้น ตำแหน่งที่ 1 เลือกวางได้ ชิ้นไหนก็ได้ 1 ใน 5 ชิ้น นะคะ ดังนั้นเลือกวางได้ 5 วิธี พอวางตำแหน่งที่ 1 ไปแล้ว 1 ชิ้น ตำแหน่งที่ 2 เลยเหลือวางกี่ชิ้นคะ เหลือให้เลือกอีก 4 ชิ้นก็คือ 4 วิธีในการเลือกมาวาง ต่อไปตำแหน่งที่ 3 เลยเหลือ 3 ชิ้น เพราะว่าค่อยๆทยอยเลือกเลยเหลือ 3 ชิ้น ทั้งหมดมี 5 ต่อไปเลยเหลือ 2 ชิ้น และตำแหน่งสุดท้ายเลยเหลือชิ้นเดียว นะคะ การทำงานเหล่านี้เป็นขั้นตอนถูกไหมคะ คือเลือกวางทีละตำแหน่งทีละตำแหน่ง ดังนั้นถ้าเมื่อไหร่การทำงานเป็นขั้นตอน ให้เอาจำนวนวิธีในแต่ละขั้นตอนมาคูณกัน นะคะ ดังนั้นของ 5 ชิ้นจึงเป็น5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1วิธี นะคะ ซึ่งเราเขียนได้ว่ามันคือ5 factorial นะคะ เขียนในรูป factorial ได้5 factorial วิธีนี่คือของ 5 ชิ้นนะคะ ทีนี้ถ้ามี n ชิ้นล่ะคะ n ชิ้น ก็จะได้ว่าตำแหน่งที่ 1 วางได้ n วิธี นะคะ ตำแหน่งที่ 1 วางได้ n วิธี และตำแหน่งที่ 2 ก็จำนวนชิ้นมันลดลงแล้ว เลยเหลือ n 1วิ n ลบ1วิธีนะคะ มันลดลง 1 ตำแหน่งที่ 3 ก็ลดลงไปอีกใช่ไหมคะ จาก n ลบ1ลดลงไป 1 เหลือ n ลบ2วิธี นะคะ ต่อไปไปเรื่อยๆค่ะ จนกระทั่งถึงตำแหน่งสุดท้ายคือตำแหน่งที่ n และของก็เหลือชิ้นสุดท้ายคือเหลือ 1 ชิ้น ดังนั้นได้ 1 วิธี นะคะ คล้ายๆ5 factorial แต่คราวนี้มี n ชิ้น จึงได้ทั้งหมด n factorial ค่ะ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2ไปเรื่อยๆจนถึง 1 ค่ะ นี่ไงคะ n n ลบ1 n ลบ2ไปเรื่อยๆจนถึง 1 เลยได้ n factorial วิธี นะคะ สรุปนะคะ เป็นความรู้คือเป็น concept ของเรื่องนี้ที่พูดนะคะจำนวนวิธีค่ะ ในการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้น ของสิ่งของที่แตกต่างกันทั้งหมด n ชิ้นค่ะนะคะ เท่ากับเท่าไหร่คะ n factorial วิธีค่ะนะคะ สูตรที่ได้นะคะสำหรับหัวข้อนี้ คือของ n ชิ้น เรียงสับเปลี่ยนทั้งหมดทั้ง n ชิ้นนะคะ ได้ n factorial วิธี มาดูกันเลยตัวอย่าง ร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะ มีกระเป๋าขายกระเป๋าค่ะ มีอยู่ 6 ใบ กระเป๋ารุ่นใหม่แตกต่างกันมี 6 ใบค่ะ ตามรูปนี้เลย เขาจะเอามาจัดเรียงค่ะ เป็นแนวเส้นตรงนี่แหละ ก็คือวางเรียงหน้าร้านนึกออกไหมคะ วาง 6 ตำแหน่งทั้ง 6 ใบนี้ ได้กี่วิธี มันก็ตรงสูตรเลยถูกไหมคะ 6 ใบก็ต้องได้ 6 factorial ค่ะ นี่นะคะ 6 factorial มีค่าเป็น 720 ค่ะ เรียบร้อยนะคะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปจำนวนวิธีที่แตกต่างกันในการเรียงอักษรคำว่า physical physical นะคะ เนื่องจากคำนี้เป็นคำที่มีตัวอักษรเป็นยังไงคะ P H Y S I C A L มีกี่ตัว 8 ตัวนะคะ นับดูมี 8 ตัว แต่ละตัวมีตัวซ้ำตัวเหมือนไหม ไม่ เป็น 8 ตัวที่ต่างกันทั้งหมด ดังนั้นเราจะเอามาสร้างเป็นคำใหม่ สร้างเป็นคำใหม่ ที่ไม่คำนึงถึงความหมาย ก็คือช่างมันเถอะ มีในพจนานุกรมไหมไม่สนใจนะคะ ขอให้แค่สลับไปมาได้กี่วิธีนั่นเองนะคะ มี 8 ตัวอักษร เอามาวางเรียงสลับไปมาทั้ง 8 ตัว ก็ใช้สูตรเดิมถูกไหมคะ เนาะ ดังนั้นได้ 8 factorial นั่นเองนะคะ สูตรมันก็ 8 7 6 5 4 3 2 1 คูณกันไปนะ คิดเครื่องคิดเลขและได้ 4320 วิธีค่ะนะคะ เรียบร้อย อันนี้คือสูตรแรกสำหรับคลิปนี้นะคะ ต่อไปเขาบอกว่าในบางครั้งเนี่ยค่ะ ชีวิตจริงมันไม่ได้จำเป็นว่าต้องเอาทุกชิ้นมาเรียง ใช่ไหมคะ เราเลือกแค่บางชิ้นก็ได้ ไม่ได้เอามาทั้งหมดนะคะ ดังนั้นสูตรที่จะนำบางชิ้นมาเรียงเนี่ย เป็นยังไงเอามาดูกัน สมมุติ ว่ามีเลขโดดตั้งแต่1ถึง9เอามาสร้างเป็นจำนวน3หลัก เดี๋ยวขอไฮไลท์ก่อนนะคะ เลขโดด1ถึง9สร้างเป็นจำนวน3หลักค่ะ โดยที่ใช้เลขโดดเนี่ย แต่ละหลักเนี่ยใช้ไม่ซ้ำกันเลย นะคะใช้แต่ละหลักไม่ซ้ำกันหมายความว่า เอาเลข9มาใช้ เลข9จะไม่มีอยู่ตรงนี้แล้ว ใช้ตัวใดตัวหนึ่งครั้งเดียว ตัวที่เหลือก็เลือกเอามาวางในตำแหน่งถัดไปเหลืออะไรก็เลือกเอามาวางตำแหน่งถัดไป นะคะดังนั้นมี1ถึง9คือมี9ตัวถูกไหมคะ ถ้าเราวางในตำแหน่งแรกคือเลขหลักร้อย นะคะ1ถึง9เลือกวางได้ทั้งหมด9ตัวนะคะหลักร้อยวางได้9ตัวคือ9วิธี ต่อไปหลัก10เขาห้ามใช้เลขซ้ำค่ะ ถ้าลูกวางไปแล้วในหลักร้อยเนี่ย1ตัว จาก9ตัว เลยเหลือหลัก10เนี่ยเหลือให้วางกี่ตัว มีทั้งหมด9ตัว วางไปแล้ว1เหลือ8ค่ะหลัก10ก็เลยเหลือวางได้8ตัว ให้เลือกมาวางนะคะเหลือ8ตัว หลัก10เลือกมาวางได้8ตัวก็คือถือเป็นวิธีก็คือ8วิธี ต่อไปหลักหน่วย เลือกไปแล้ว2ตัวในนี้1อันนี้1เลยเหลืออีกเท่าไหร่คะทั้งหมดมี9ตัว เหลือ7ตัวให้เลือก ให้มาวางในหลักหน่วยถูกไหมคะ เหลือ7ตัว เนาะก็เลยได้ว่า3หลักนี้ ขั้นที่1วางในหลักร้อยได้9วิธีขั้นที่2หลัก10เหลือ8ขั้นที่3หลักหน่วยเหลือ7 3ขั้นเอามันมาทำอะไรกันคะ คูณค่ะเพราะว่ามันเป็นขั้นเป็นขั้นให้เอามาคูณกันนะคะได้9คูณ8คูณ7นะคะวิธี ทีนี้9 8 7เนี่ย ถ้าเรามองแบบไม่ใช่แค่9เป็น n นะคะจะได้ว่า อันแรกเนี่ย โอกาสในการนำมาวางสมมติมี n ตัวเลือก นะคะโอกาสที่นำมาวางก็วางได้ทั้ง n ตัวนึกออกไหมคะดังนั้น ขั้นที่1เลือกวางได้ n ตัว ขั้นที่2เลือกวางได้ n ลบ1แล้วก็ลดลงเป็น n ลบ2ไปเรื่อยๆถูกไหมคะ ทีนี้ไปเรื่อยๆจนถึงอะไร ไปจนถึงตัวที่ ก่อนหน้าจำนวนนั้นค่ะเช่น อันเนี้ย มันมี3ตำแหน่ง มันมี3ตำแหน่ง3หลัก3ตำแหน่ง นะคะ ถ้าเลือกตรงนี้ได้9ตรงนี้ได้8ตรงนี้ได้7วิธีถูกไหมคะ นะคะ จะเห็นว่ามันหยุดที่เลข7เลข7เนี่ยคือการเอา9มาทำยังไงเอ่ย เอามาทำไงดี 9 มาลบ 3 หรือเปล่า 9 คือจำนวนของทั้งหมด 3 คือจำนวนตำแหน่งที่จะเอามาวาง ไม่ใช่เนาะ 9 ลบ 3 ไม่ได้ 7 เนาะ ต้องเป็น 9 ลบ 3 แล้วเป็นไงคะ 9 ลบ 3 มันได้ 6 ค่ะ ต้องบวก 1 ค่ะ ก็คือ 9 คือของทั้งหมดค่ะ นี่คือทั้งหมดนะคะ 3 คืออะไรคะ 3 คือจำนวนของที่เราจะเลือกมาวางค่ะ อย่างเงี้ยมันเอามาวาง 3 ตำแหน่งนะคะ อันนี้ก็คือเลือกมา 3 ตำแหน่งนะคะ แล้วบวกเข้าไปด้วยเลข 1นะคะ ดังนั้นถ้ามีของทั้งหมด n ชิ้น เดี๋ยวเราเรียนแบบมันนี้นะ เรียนแบบมันนี้นะ ทั้งหมด n ชิ้น ก็จะได้ว่า 9 เนี่ยแทนด้วย n แล้วลบจำนวนที่เลือกมา สมมุติให้เลือกมาเนี่ย เลือกมา r ชิ้น เหมือนเลือกมา 3 ตำแหน่ง แต่คราวนี้เลือกมา r ตำแหน่งนะ แทนเลข 3 ด้วยตัว r ค่ะ แล้วบวกด้วยอะไรคะ บวกด้วย 1 ค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือก้อนของตัวสุดท้าย ที่จะอยู่เหมือนตำแหน่งเนี้ยค่ะ ต้องเป็น n ลบ r แล้วบวก 1 ค่ะ n ลบ r แล้วบวก 1 นะคะ จากที่เขียนมานะคะ เอาไปเรียนแบบ 9 8 7 เป็น n 9 ก็เหมือน n นึกออกไหมคะจำนวนสิ่งของทั้งหมด จากโจทย์นี่มี 9 แต่ถ้าทั้งหมดแบบเป็นสูตรแบบใช้กรณีทั่วไปนะคะ ให้ทั้งหมดเป็น n ต่อไปลดลง 1 เป็น n ลบ 1 ตัวต่อไปลดลง 1 เป็น n ลบ 2 ไปเรื่อยๆ จนถึงตัวสุดท้ายตะกี้ที่คิดให้ดูตะกี้นะคะ คือ n ลบด้วย r บวก 1 โดยที่ r คืออะไรคะ r คือจำนวนของที่จะเลือกมาวาง เหมือนตะกี้ของเรามี 9 ตัวเลข เราเลือกมาแค่ 3 ตัวเลข แสดงว่า r เราเป็น 3 นะคะ เนี่ยนะคะ r เราเป็น 3 เนาะ สรุปนะคะ ถ้าเรามีของ n ชิ้น เป็นสูตรเนาะ สรุปตรงนี้นะคะ เรามีของแตกต่างกันทั้งหมด n ชิ้น เราเลือกมากี่ชิ้นคะ เลือกนำมา r ชิ้น จากทั้งหมด n ชิ้น เอามาทำอะไร มาเรียงสับเปลี่ยนค่ะ เป็นเชิงเส้นค่ะ ก็เหมือนที่ว่าเอามาเรียงเป็นเลข3หลักนี่แหละค่ะ เนาะ มันเป็นเชิงเส้นเห็นไหมคะ เนาะ เป็นแนวเส้นตรง เอามาเรียงสับเปลี่ยน r ชิ้น คือเลือกเอามาเรียงไม่หมด ของทั้งหมด n เอามาแค่ r นะคะ โดยที่ r มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ n นะคะ เลือกมาไม่หมดหรือเลือกมาเท่ากับ n คือเลือกทั้งหมดเนี่ยก็ได้ หรือเลือกแค่บางส่วน ไม่ต้องทั้งหมดก็ได้ นะคะ สูตรมันจะได้เท่ากับ n คูณ n ลบ1คูณไปเรื่อยๆจนถึง n ลบ r บวก1ค่ะ นะคะ ซึ่งสูตรนี้แปลงเป็นสัญลักษณ์ได้แบบนี้ค่ะ คือ n factorial หารด้วย n ลบ r factorial ค่ะ นะคะ วิธีการก็มาจากนี่นั่นเอง นะคะ เดี๋ยวขอไม่อธิบายนะคะ ถ้าสนใจลองไปอ่านเพิ่มดู นะคะ ไม่ยากไม่ยาก ก็อันนี้ถึงอันนี้แล้วนะคะ ก็เติมตัวถัดไปนั่นเองค่ะ เอาพูดเลยก็ได้ <laughs> อันนี้คูณถอยหลังมาจนถึงนี่ใช่ไหมคะ น้อยลงไปกว่านี้คืออะไรคะ n ลบ r บวก1ถัดลงมาคือน้อยลง1ก็เป็น n ลบ r บวก1เนี่ย ลดลงอีก1ค่ะ ซึ่ง1ลบ1ก็คือ1หายไปนึกออกไหมคะ ดังนั้นเหลือแค่ n ลบ r นั่นเองค่ะ แล้วใส่ factorial คูณอะไรที่เศษก็ให้หารที่ส่วนด้วย เพื่อให้เสมือนว่าเราคูณด้วย1นะคะ พออยู่ในหน้าตาแบบนี้แล้วเป็นไงเลย ข้างบนก้อนข้างบนนี้นะคะ ข้างบนนี้ตัวเศษเนี่ยนะคะ ก็คืออะไร factorial นั่นเอง ตัวนี้ค่ะ คืออะไร factorial นั่นเอง คือ n factorial นั่นเองค่ะ นะคะ แล้วก็ข้างล่างตัวส่วนก็เอามาเขียน นะคะ เราเรียกสูตรนี้นะคะ ว่าสูตร PNR permutation ของทั้งหมด n ชิ้น เลือกมา r ชิ้น permutation แปลว่าเรียงสับเปลี่ยนค่ะ นะคะ คือย่อเป็นตัว p ของทั้งหมด n ชิ้น เลือกมาเรียงสับเปลี่ยนเพียงแค่ r ชิ้น คือไม่จำเป็นว่าต้องเลือกมาทั้งหมด นะคะ สูตรคือ PNR เท่ากับ n factorial ส่วนด้วย n ลบ r factorial ค่ะ นะคะ เดี๋ยวขอ ไฮไลท์ตรงนี้สักครู่นะคะ โอเค นะคะ นี่คือสูตร เดี๋ยวเราจะเอาสูตรนี้ไปใช้งาน นะคะ ก่อนไปใช้งานเขาให้ข้อสังเกตมาค่ะ ว่าถ้าของทั้งหมด n ชิ้น n ชิ้น เลือกมาเรียงทั้ง n ชิ้นค่ะ คือเลือกมาทั้งหมด ใช้สูตรนี้แล้วออกมาเป็นเท่าไหร่ นะคะ PNN อันนี้ NR NN ก็แทน n แทน r ตรงนี้ด้วย n นั่นเองนะคะ จาก n fact ก็เขียนเหมือนเดิม n ลบ r factorial ก็เป็น n ลบอะไรคะ n ลบ n จาก n ลบ r ไงคะ ใช่ไหมเปลี่ยนเป็น n ลบ n เพราะว่า r เราคือ n เนาะ r เราคือ n ก็เป็น n ลบ n factorial ค่ะ ก็เป็น n factorial n ลบ n ได้0 factorial ค่ะ0 fact มีค่าเท่าไหร่คะ1ค่ะ1ดังนั้น1หารอะไรในอันนั้น นะคะ ดังนั้น PNN คือของ n ชิ้นเลือกมาเรียงทั้งหมด n ชิ้นเลยคือเรียงทุกชิ้น เรียงทุกชิ้นก็ไปตรงกับสูตรก่อนหน้านี้คือ n factorial วิธีจำได้ไหมคะ ตั้งแต่พูดต้นคลิปนี่ค่ะ นะคะ ดังนั้นพูดง่ายๆที่เขาทำให้ดูคือ สูตร PNR นี้ สามารถใช้ได้กับของแค่เพียงบางชิ้น จากทั้งหมด n ชิ้น หรือจะทุกชิ้นคือ n ชิ้นเรียงทั้ง n ชิ้นเลยก็ได้ ก็ได้ n factorial ตรงกับสูตรที่เรียนมาตอนต้น นะคะ คราวนี้มาดูตัวอย่างนะคะ มีเลขโดดอยู่ 9 ตัว นะคะ คือ1ถึง9เอามาทำอะไร เอามาสร้างเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ สร้างเป็นจำนวนเต็มบวก 5 หลัก นะคะ สร้างเป็นจำนวนเต็มบวก 5 หลัก จำนวนเต็มบวก 5 หลักก็คือ มี 5 ตัวถูกไหมคะ มี 5 ตัว จะเป็นจำนวนเต็มบวกได้ตำแหน่งแรก ตัวนี้ไม่มีเลข0นั้นไม่ต้องซีเรียส เป็น1ถึง9อะไรก็ได้ถูกไหม นะคะ ดังนั้นไม่ต้องซีเรียส เอามา 5 หลัก ก็แปลว่าใช้ 5 ตัว ทีนี้ใช้ซ้ำได้ไหม มาดูเงื่อนไข เขาบอกว่า ใช้ ไม่มีเลขหลักใดซ้ำกัน แปลว่าใช้เลขไม่ซ้ำค่ะ เพราะว่าไม่มีซ้ำ ไม่ซ้ำคือใช้เลข ไม่ซ้ำเลย เนาะ แปลว่า 5 ตัวนี้ เอ้ย 9 ตัวนี้ 9 ตัวนี้ เลือกมา 5 ตัวนั่นเองค่ะ เลือกมา 5 ตัว มาวางเรียง นึกออกไหม เลือกมา 5 ตัว มาวางเรียง นะคะ ก็ใช้สูตร PNR ซึ่ง n เราคือจำนวนของทั้งหมดคือ 9 ตัวเลข เลือกมา 5 ตัวเลขมาเรียง ก็คือ P95 นะคะ นี่ไงคะ P95 จำนวนวิธีนะคะ คือ P95 คำนวณขึ้นมาค่ะ ตามสูตรเลยค่ะ PNR เท่ากับ n fact ส่วนด้วย n ลบ r fact นะคะ 95 ก็เป็น 9 fact ส่วนด้วย 9 ลบ 5 factorial ค่ะ นะคะ คิดเลขค่ะ 9 fact ก็เขียน 9 เหมือนเดิมก่อน นะคะบางมากเลยขอโทษนะคะ 9 fact 9 ลบ 5 เหลือ 4 fact ค่ะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะตัดทอนตรงนี้ แต่เราต้องคูณถอยหลังเลข 9 ก่อน 9 8 7 6 5 หยุดที่ 4 factorial แล้วส่วนก็เป็น 4 factorial ที่หยุดตรงนี้เพื่อให้มันตัดทอนได้ถูกไหมคะ ตัดทอน4แฟกกับ4แฟกค่ะ ดังนั้นเหลือ 9 8 7 6 5 ถูกไหมคะ นี่ตัวที่ไม่ได้ตัด นะคะ เอาลอกลงมาค่ะ 9 8 7 6 5 นะคะ คำนวณซะหน่อย 9 8 7 6 5 คูณแล้วได้เท่าไหร่นะคะ ตอนนี้ถ้าไม่ได้อยู่ในห้องสอบนะคะ ก็คงอนุญาตให้ใช้เครื่องคิดเลข ถูกไหม นะคะ ได้ 15,120 นะคะ ได้แล้วค่ะ ตัวอย่างแรกนะคะ มาลองดูตัวอย่างถัดไป นะคะ มีหนังสืออยู่10เล่มค่ะ หนังสือทั้งหมด นะคะ มีอยู่ทั้งหมด10เล่มต่างกันหมดเลยนะคะ เอามา4เล่มเลือกมานะคะ นำหนังสือเหล่านี้มา4เล่มก็คือเลือกมา4เล่ม แล้วมาทำอะไรคะ มาจัดเรียงบนหิ้งหนังสือ ก็คือหิ้งหนังสือก็เหมือน หิ้งที่อยู่บนผนังฝาบ้านนะคะ นึกออกไหมคะ อยู่บนฝาบ้าน เอามาเรียง4เล่มแบบนี้ค่ะ 4เล่ม ก็คือเรียงเป็นเชิงเส้นถูกไหมคะ เรียงเป็นแนวเส้นตรง ดังนั้นทั้งหมด10เลือกมา4แล้วเอามาเรียง ใช้สูตร P 10 4 ถูกไหมคะ ทำเลยค่ะ วิธีจำนวนวิธีนะคะ P 10 4 ตามสูตรค่ะจำสูตรได้ยัง n factorial ส่วนด้วย n ลบ r factorial ค่ะ แทนเลย n คือ10ค่ะ n ลบ r ก็คือ10ลบ4 10ลบ4ได้6ค่ะ คราวนี้คูณถอยหลังตัวมาก ให้มันไปถึงตัวน้อย แล้วไปตัดทอนกับตัว น้อย คือ6 factorial ใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดทอนนะคะ นี่ตัดเลข6ค่ะ เหลืออะไรเอ่ย9 10 9 8 7ถูกไหมคะ10 9 8 7นะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ10 9 8 7คราวนี้คูณได้เท่าไหร่คะ10 9 8 7ก็ต้องคูณนิดหนึ่ง นะคะ คำตอบคือ แป๊บนะคะ10 9 8 7ได้5,040นั่นเองค่ะ เว้นทีไว้น้อยสักหน่อย ไม่หน่อยนะคะ น้อยน้อยนะคะ <laughs> พอเบียดเบียดไปได้ โอเค นี่ค่ะคำตอบ อีกสักข้อนะคะ บริษัทแห่งหนึ่งนะคะ มีตำแหน่งงานต่างๆกันว่าง เป็นตำแหน่งว่างนะคะ ตำแหน่งงานว่าง 3 ตำแหน่งค่ะ แล้วมีคนมาสมัครนะคะ 5 คนค่ะ ดังนั้นจะเลือกคน 5 คนนี้นะคะ เข้าทำงานในกี่วิธีก็คือ 5 เลือกไป 3 ถูกไหมคะ มี 5 เลือกไปวางในตำแหน่งต่างๆเนี่ย 3 ตำแหน่งนะคะ ไม่เหมือนกัน อาจจะเป็น เขารู้ได้ไงไม่เหมือนนี่นะคะ ตำแหน่งต่างๆกันค่ะ อาจจะเป็นประชาสัมพันธ์ ฝ่ายขาย ผู้จัดการ อะไรอย่างนี้นะคะ มี 3 ตำแหน่งไม่เหมือนกันนะคะ เลือกมา 5 นะคะ ดังนั้นจำนวนวิธีก็ใช้สูตรนี้คือ P 5 3 ใช่ไหมคะ ก็ตามสูตรคือ 5 factorial ส่วนด้วย 5 ลบ 3 นะคะ 5 factorial 5 ลบ 3 ได้ 2 ค่ะ แล้วเราก็คูณถอยหลังตัวมากให้ไปถึงตัวน้อย แล้วตัดทอน ใช่ไหมคะ ตัดทอน 2 factorial เศษกับส่วนใช่ไหมคะ ตัดทอนเลยนะคะ 2 factorial กับ 2 factorial ค่ะ เหลือ 5 4 3 คูณกันค่ะ อันนี้เลขไม่เยอะ คูณในใจยังได้เลยนะคะ ได้เท่าไหร่คะ 60 ค่ะ นะคะ ขออีกหนึ่งนะคะ ไม่ยอมเลิก ขออีกหนึ่ง บนรถไฟฟ้านะคะ มีอะไร มีที่ว่าง 4 ที่เรียงติดกัน แล้วมีผู้โดยสาร 2 คนขึ้นมาค่ะ แปลว่า 4 ที่ แต่จะนั่งแค่ 2 คนค่ะ อะไรเลือกอะไรล่ะ <laughs> ก็เหมือนกับ 4 มาเลือก 2 ประหลาดประหลาดเนาะ ก็ไม่ต้องซีเรียสค่ะ เหมือนว่าที่นั่งที่มีเนี่ยนะคะ เราอยากจะได้แค่ 2 ที่นั่งนั่นแหละค่ะ ให้คน 2 คนนั่นแหละค่ะ ดังนั้นอาจจะเป็น 2 ที่ตรงไหนก็ได้ นึกออกไหมคะ นะคะ ดังนั้นก็จะเป็น P 4 2 นะคะ P 4 2 เนาะ ตามสูตรค่ะ 4 factorial ส่วนด้วย 4 ลบ 2 factorial นะคะ 4 factorial ตัวเศษเหมือนเดิม 4 ลบ 2 ได้ 2 factorial เนาะนะคะ คูณถอยหลังตัวมาก ให้มาถึงตัวน้อยคือเลข 2 factorial แล้วตัวส่วนก็ตัวน้อยก็เป็น2 factorial เหมือนเดิมแล้วค่อยตัดทอนนะคะ ดังนั้นเหลือแค่4คูณ3เองค่ะ ได้ 12 นะคะ ง่ายๆ เสร็จแล้วค่ะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ